ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่ พาพี่น้องเอาบักซิวขึ้นต้นไม้อีกแล้วครับ ได้บักซิวมาขึ้นต้นไม้มื้อนี้บักซิวสิเฮ็ดบ่บุพี่น้องหนาวครับลมหนาว แต่ว่าก็พามันมาเล่นซื่อๆดอกครับหามันได้ ฝึกมันไปนำมันหนาวมื้อนี้ลม ได้นกมาใหม่ครับตัวหนึ่งนกต่อดินของเซียนทะนะครับ เป็นนก ก็เคยได้ใช้เลยล่ะครับเพิ่นขาดซ้อมมาโดนเพิ่นก็เลยให้บ่าวไก่มาเคาะสนิมให้เพิ่น มาเฮ็ดให้มันขึ้นใหม่อีกแหน่มาเลี้ยงให้อีกแหน่ว่าซั่น บ่าวไก่ก็เลยเอามา รับดูแลเพิ่นเอามาให้มื้อวานนี่ครับ บ่าวไก่ก็เลยรับดูแลไว้ นะครับบ่าวไก่ใส่ไว้ใกล้ๆนี่ครับนี่ นี่ป่าใกล้ๆอยู่ดินครับมันเป็นนกต่อดิน บักซิวก็บ่ได้เอิ้นเอาดอกครับ ถ้ารอติดตามมันครับว่าบักซิวสิเอิ้นเอาบ่ถ้ารอลุ้นกันครับพี่น้องผม นี่ครับอยู่ต้นนี้ครับบักซิว เริ่มแล้วครับนกต่อดินของเซียนทะเริ่มแล้วครับ เริ่มเรียกเอานกแล้วครับ นกป่าก็อยู่ทางหลังนี่แหละครับพี่น้อง บักสิวยังมิดอยู่ครับมีแต่นกของเซียนทาครับนกต่อดิน กำลังเอิ่นเอาอยู่ครับ ถ้ารอลุ้นกันครับผม นี่ครับอยู่ใกล้ๆบ่าวไก่นี่ครับนกต่อดิน สิวก็เงียบแท้พี่น้องมื้อนี้หนาวบ่หมอนี่ ว่างหันมันฮ้องอยู่สองสามความอยู่ครับ สิวเอื้อนเอาแล้วครับ อากาศมันเย็นพี่น้องนกก็พออยากขันครับ หนาว สิวกำลังโยนหาหมู่ครับ กำลังเถียงกันครับพี่น้อง มารอลุ้นเบิ่งว่าสิมันสิมาลงให้บ่ นี่ครับนกต่อดินอยู่ใกล้ๆนี่ครับ บักสิวดิ้นอยู่เทิงตุ้มพู้นครับ ครับผมพี่น้องสรุปว่าบ่ได้หยังครับมีแล้วใหญ่ตัวหนึ่งบินขวมมานี่ลืมกดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับมานี่ใกล้ๆนี่หาบ่าวไก่นี่หามันนี่ จับง่านี่โอ้ย บ่าวไก่ตกสะเพอย่ามันโตนใส่นกเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ออกก่อนตัวลืมกดให้พี่น้องเบิ่งหามันนี่ มาใส่น้ำปลากันจังซี่ล่ะครับอันตรายครับอันตราย ใส่น้ำดงทั้งหลังก็เป็นดงใหญ่เลยครับที่พูดล่ะ ดงใหญ่เป็นทึมเข้าไปมีแต่นกเสียงดีๆครับอยู่น้ำหมู่นี่ นกสายป่านี่ต่อยากครับ เกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วพี่น้อง เกือบเสร็จแล้วใหญ่ครับ เดี๋ยวไล่หนีเอาครับพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ได้หยังดอกแกงแค้นตั้งเปื่อนบักสิวก็บ่ค่อยขันครับมันร่มหนาว เดี๋ยวสิท่า มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะถ้ารุ่นไปเบิ่งบอลใหม่ซะก่อนว่ามันสิมีบ่หรือบ่มี ฝากพี่ฝากน้องผมไว้เด้อครับนี่นกเสี้ยนทะครับนกไหมเพิ่นครับเพิ่นเอามาให้เบาไก่ นกต่อดินครับนี่เพราะ เอาไปนี่มันก็ขันดีอยู่ครับพี่น้องขันดีอยู่ นี่ครับ นี่ครับผม แต่เสียดาย นกป่าก็มาคัดมาสู่ใส่กันอยู่ครับเสียงดีอยู่นกป่าก็ได้ มาสู่ใส่กันอยู่แต่ว่ามันหัน บ่เห็นหรือใดบุนี่ หรือมันบ่กล้าลง นกของเพิ่นครับ ให้บ่าวไก่ดูแลให้ขันอยู่ครับนกป่าขันอยู่ แต่นกต่อตื่นแล้วครับย่านล่ะแล้วไงมาจับงานี่ครับนี่ คือลืออยู่นี่ หามันนี่ อ้ายเอาครับฝากพี่ฝากน้องผมไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ บ่ได้อยู่ครับบ่ได้อยู่แต่ว่าหันมีเสียว เสียวแล้วไงหั่นล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิไปเบิ่งบอลใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม